ผัดเส้นเซี่ยงไฮ้ของชอแชมป์กันค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมาลวกเส้นกันก่อนนะคะ ในถุงเขาจะมีน้ำซอสของตัวผัดไทยแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จากนั้นเรามาเตรียมเครื่องผัดไทยกันเลยค่ะ เครื่องผัดไทยนะคะ วัตถุดิบที่ก้อยจะใส่ก็คือจะมีเต้าหู้นะคะ เนื้อหมู แล้วก็ไข่ค่ะ อย่างแรกเลยเราจะทำการผัดไข่กันก่อนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ รวนไข่รวนหมูให้สุกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะหลังจากนั้นนะคะ แนะนำว่าให้ทอดเต้าหู้หรือว่ารวนเต้าหู้ใส่น้ำมันก่อนนะคะ แต่อันนี้ก้อยลืม ก้อยเลยมาผัดรวมกันแบบนี้เลยจ้า พอทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ เราจะใส่เส้นลงไปพร้อมกับราดน้ำซอสที่เขาแถมมาให้แบบนี้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ บอกเลยว่าอันนี้คืออร่อยแล้วจ้า เส้นมีความเหนียวนุ่มนะคะ แล้วมีความใสๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน บอกเลยว่าตอนกินนี่คือฟินมาก ทุกคนดูสีนะ คือไม่ได้แต่งสีอะไรเข้าไปเพิ่มเลยนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วทุกคน เสิร์ฟใส่จานพร้อมกินแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยทุกคนค่ะ บอกเลยว่าอร่อยจริง อันนี้ใครแบบอยากกินนะ พิกัดในตะกร้ามุมซ้ายมือเลยนะ